เรียกร้องสินไหมจากคู่กรณีอย่างไรไม่ให้เสียเปรียบนะครับคำถามมากมายนะครับในทุกๆวันที่เข้ามาทั้งตัวอาจารย์เองและตัวลูกศิษย์นะครับก็คือ ในกรณีที่เราถูกชนแล้วเราไม่รู้จะเรียกค่าสินไหมทดแทนอย่างไรและเรียกเท่าไหร่นะครับ ในคู่มือของอาจารย์นะครับคู่มือแนวทางเรียกร้องสินไหมค่าทดแทนค่าเยียวยาค่าชดเชยรายได้นะครับซึ่งเขียนโดยอาจารย์เป็นคำตอบ ว่าถ้าเกิดกรณีเราถูกชน นะครับเราได้รับความเสียหายเราจะเรียกร้องค่าอะไรได้บ้างนะครับในคู่มือเล่มนี้จะเขียนเอาว่ากรณีที่ไม่เสียชีวิตเราเรียกร้องค่าอะไรได้บ้างเช่นค่ารักษาพยาบาลเราจะเรียกร้องอย่างไรค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเช่นค่ารถค่าเดินทางค่าญาติเฝ้าไข้จะเรียกอย่างไรค่าขาดประโยชน์จากการที่ไม่ได้ทำงานในระหว่างที่เราต้องรักษาตัวนะครับในระหว่างที่โรงพยาบาลหรืออาจจะรักษาตัวที่บ้านเรียกอย่างไรในคู่มือเล่มนี้มีแนวทางการเขียนไว้ทุกข้อและมีตัวอย่างการเขียนไว้ด้วยนะครับในนี้จะมีลายมือของอาจารย์ทั้งหมดและ จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใน คำนำด้วย ในกรณีที่เราได้ตัวอย่างไปแล้วแล้วเราเขียนไม่ถูกไม่รู้จะเขียนอย่างไรหรือเริ่มต้นอย่างไรโทรมาปรึกษาอาจารย์ก่อนหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วส่งรายละเอียดมาให้อาจารย์อาจารย์ก็จะดูว่าครบถ้วนถูกต้องหรือไม่แล้วเราค่อยไปเรียกร้องกับคู่กรณีนะครับหรือใครที่ต้องการที่จะแอดไลน์อาจารย์สะดวกกว่านะครับก็คือไปที่ ไลน์ แอดนะครับ มีตัวแอดอยู่หน้าด้วยนะครับก็คือแอด แดง ดนัย D A N G D A N A I แดงดนัยนะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยด้วยความห่วงใยครับผมอาจารย์แดงครับ